สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
วันนี้ก็ทำหน้าที่ที่ไปส่งน้องวีนัทอยู่โรงเรียนอีกแล้วจ้าแล้วกลับมาก็สิไปหาตัด หญ้าตัดตอเฟืองให้งัวอยู่หน้าเอื้อยผู้มองเกี้ยวพุ่นแหละเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ไปซอยเพิ่นติดแขกจ้าวันนี้ก็สิลงไปส่งนาง ไปโรงเรียนมื้อแรกใส่ชุดเข้าโรงเรียน คือชุดนักเรียนลาว สบายดีสวยๆ
สบายดีป่าลุง
อ้าวมีถอนสายบัวนำติล่ะ เห็นอะไร ถอนแบบนั้นนี่ เห็นบ่เป็นบ่
คือ
ใส่กระเป๋า
ใช้กระเป๋าลูก ใช้กระเป๋าใช้กระเป๋ากันยาง
ปี๊บกระเป๋าจะมาใหญ่แท้ กระเป๋านักเรียนยังมาใหญ่แท้ คือบอกกันหน่อยสิ
ใส่ไง
โพดโพ เดี๋ยวสิไปส่งหลานซะก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็กลับมาก็สิไป ตัดยงตัดหญ้าให้งัวก่อนบ่มีหญ้ากินแล้วเมื่อวานเนี่ยก็บ่ได้ตัดกินแต่3กระสอบที่เกี่ยวไว้มื้อนะ เพื่อนๆมารับ
เซ่
สบายดีน้องเชลเร็วๆงามๆเห็นอะไร
สวัสดีค่ะ
แนมกล้องด้วยสบายดีป้าลุง อุ้ยจะแม่นงามเพื่อนมารับมาสบายดีไปหัวดำ
สบายดีป่าลุง
ไป บาทนี้ไปเล่นน้ำโมจะมาเฮ็ดเวียก ตั้งใจเรียนเด้อ เรียนมือแรกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หมู่กำ จำแก่นเลยนะเนี่ย <laughs> น้องเชล แต่หัวดำบ่ค่อยมักเว้าแต่เพื่อนนี่เว้าเก่งเก่ง เดี๋ยวสิขึ้นไปหาเกี่ยวยุเกี่ยวหญ้าแล้วพี่น้องบัดนี้
สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิไป ตัดต่อเพื่องอยู่หน้าเอื้อยอีก เจซีมาเอารถไถ ว่าสิตัดได้หลายจำได้ละมื้อนี้ เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งน้ำกัน ติดเบิ่งดูสิติดได้บ่
สบายดีพี่น้อง สิมาเอารถไถค่ะ
รถไถพัดแต่ดำหน้าแล้ว
ตัวนี้มันคือบ่มีสายคันเร่งล่ะ
เอาตรงเฮานี่นะ
มีน้ำมันอยู่บ่
จอดไว้มันสิติดได้บ่ หมอน้ำหมอยำมันก็แห้งบ่แล้ววะจ๊ะ
ตอนนี้ยังอยู่
เรือบ่
เป็นอ้ายณัฐพลนะคะ
เอาของเฮาแล้ว
เบิ่ง เริ่มออกเด้อ มันจะ
เดี๋ยวมาดูนำกันพี่น้องเอ๋ย
มันจะสตาร์ทได้ไหม เอาตัวนี้ก็ต้องไม่ได้เอาอันนี้
หมดเพื่องให้งัวกินเลย หาตัดต่อเพื่องมาให้กินซ้ำๆได้เกี่ยวของเจ้าของ
ลำบากนะคะ
ลำบากในจักหน่อย โอเคติดได้อยู่ ค่อยเด้อ ถอยออกมาน่ะเด้อ ไปคมลงไปสิผูกให้
ต้องไปผูกไว้บ่
เอาก็ผูกแต่ว่า บ่ เดี๋ยว ไปจ้องอันนี้ลงให้ก่อน
ก็ต้องแหน่งต้องแหน่งนะเฮ้ย
ผูกแล้ว เอาไปผูกไว้ สิคมไว้หั่น
วางก่อนดิ
เออ ไปโลด
ผูกเลยนะ
ไป
อะไรวะ
ข้าวก็ยังเขียวอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังซอด เพราะว่าปีนี้ใส่แต่ข้าวกลางมาทงเลย มา มา อ่ะ ค่อยเด้อ ค่อยเด้อจ้า <laughs> คนบ่ค่อยได้จับรถไถ อิหยังคือดังแนวนั้น มันคือดังแนวนั้น
แล้ว
อิหยังแตก
เบื่อเด้
มาเลย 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 เฮือนมันอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย ก็เลยลงมาเอาแต่หัวมัน ไปใส่เฮือนมัน
อุ้ย พี่น้องค่ะ จังซี่ล่ะค่ะ ลูกบ่เต้าเขาบ่อุ้มผัวก็บ่มีค่ะ มีแต่ผู้หญิงก็เลยต้องได้มาเฮ็ดเองนะคะ งานผู้สอบผู้ชาย งานกระสอบกระเทยนะ ก็มารับเหมานะคะ
ได้บ่ โอ้ หนักเติบเลยนะ ตึงนะทิพย์ <laughs> มันเป็นแกเกียนนี่น้องเอ้ย ยับออก
ทำไมต้องมาทำงานแบบนี้
<laughs> มันเป็นแกเขียน <laughs> มันต้องโยกไอ้นี่นำ ได้ปะ ปิดหัวเด้อ พวกสมุนผู้ถากิน ถาอยู่นี่ เดี๋ยวเจียวมาให้ ซุมถากินก็ยืนสะลอนอยู่พี่น้องเอ้ย จ่อย บ่มีฮอดเฟืองให้กินแล้วบัดนี้ คือลงยากแท้ แดดแล้วบัดนี้ก็ส่งสิหมดฝนแล้วเหรอ คือเท่าใด ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแต่เช้าอีหลี
เดี๋ยวไปเอาเครื่องตัดหญ้าก่อนพี่น้องเอ้ย
นั่งกัน เครื่องตัดหญ้าก่อน มา มา นี่ก็ตรงเต็งอยู่ อ๋อ มีคนปิดประตูกัน โอ้ย บ่จอดให้ขี่บ่เดี๋ยวนี้ เบิ่งทางก็ลุงลังอยู่พี่น้องเอ้ย ลุงลังอยู่
โอ้ย ตายแล้วคนลูก
มันก็ดีอยู่ดอกหนทาง แต่ว่าก้อนหินนะที่บัดนี้ หินคอม สั่นเลยเด้อนี่ สิมาฮอดพี่น้องเอ้ย ไปจอดไว้ฮ่มพี่ จอดไว้ฮ่ม
<laughs>
จอดนี่แล้วจะไปซ้าย มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย รถกะคานมาคือเต่านี่ ถอยมาไว้ฮ่ม ตัดเบิ่งดูบัดนี้
โอ้ เจ็บประเทศพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่า
สิมาติดจักรบ่ได้แล้วบัดนี้ น้อยกะ
สิมาติดจักรอีกแล้วก็พ่อพูด ใส่เบิ่ง อันนี้คือลงใช่ไหม อันนี้คืออย่างนี้
บ่จื่อว่าจะละ จักมันเย็น
เมื่อยน้ำโลด ฮ้อนก็ติดบ่ได้เย็นก็ติดบ่ได้
เด็กไปแล้ว โอ้ยเนาะจะเป็นติดยากติดจ้า ของโล ได้แล้วได้แล้ว อย่าหยุดเด้อ คันหยุดอย่าติดบ่ได้อีกรถนี่
โอ้ยพี่แตกแล้ว
กลับใจไปแล้ว บ่ใส่น้ำมันรถไฟไปก่อน บ่ใส่น้ำมันรถไฟไปก่อน
พี่แจ๊ค
เออ ตัดไปอะไรมาแล้ว ย่านว่าแล้ว ว่าย่าน ว่าย่าน เอาไปพอแล้วเด้อ ตัดให้พอโลดจังหยุดจังหมด มาเกี่ยวข้าวซอยเลยพี่น้องคนฟังคนก่อนแต่ว่ามีแดดยังมีลมออก มีลมออกก็ น่าจะเกี่ยวรอบแรงจ้ะ แล้วก็มีทำไหม อย่าหยุด ตัดมาให้นี่รถ เอามันติงตรงเลย ใส่เข้ากลางเลย เป็นหน้าที่หน้าน้อง เอา มา แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนิดนึง ถ้าจะเจ็บแอวจังจังจัง เหลืออีกหน่อยนึงตัดให้แล้วซะ จักกับคันหมอดบัดติดบ่ได้
เหนื่อยจังเลย
พ่อ
พ่อ
เมื่อยบ่คันบ่เมื่อยก็เอาต่อ
เกิดเป็นกระเทยก็บ่ดีนะพี่น้องเกิดเป็นผู้ชายก็บ่ดี
เฮ็ดหมดทุกอย่าง
ค่ะเมื่อยเฮ็ดเวียกนี่ล่ะ โอ๊ยมาคนนี้มาเลย
อย่ามาฮุบนำกัน
อุ้ยมึนมือหมดผู้ มึนมือวึงวึงพี่น้องเอ๋ย อักให้กุ้มสองมือนะคะ ตัดมือเดียวให้กุ้มสองมือเมื่อยนะคะ ปี๊บ ฮ้อนหน เย็นอาหารโปรด ไปทุกคน พรีเซนเตอร์รถ
<laughs>
พรีเซนเตอร์รถไถนาย่างตามนะคะ นี่ ว่าจนแม่มัน
กะเลิศกะยังอีกเลย
ว่าจน หัวเราะบอกกับพี่น้องมาจากห่าวนี่จะหน่อยนะคะ วันนี้ได้หลายนะคะ ได้เยอะค่ะ เอารถสิบล้อมาใส่เอาเลย ก็จะบาดมือนี่แหละ อยากให้คุ้มจะ 80,000 โอเค ขอบคุณเยอะๆ ค่ะ สำหรับผู้มาช่วยนะคะ โอ๊ย เหนื่อยเนาะค่ะ ชีวิตกะเทยต้องสู้ เกิดมาเป็นกะเทยกะเทยอดทนค่ะ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ตัดหญ้าให้ลูกให้หลานให้ลูกเต้า ง่วยกล้วยหลังนางรอล่าค่ะ กลุ่มที่จะสองมือนะคะ พักผ่อนไปนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม เป็นกำลังใจเจ้ศรีไปแล้วจ้า
เออ ได้อยู่ ถ่ายจักหน่อย โอเค